สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องท้องถิ่นของเรานะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
ในชั่วโมงเรียนประวัติศาสตร์ เอาละค่ะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์กันไปแล้ว วันนี้ครูจะให้การบ้านนักเรียนทุกคนไปค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นของตนเองนะคะ ครูคะ แล้วคำว่าท้องถิ่นเนี่ย กว้างแค่ไหนคะ ท้องถิ่นหมายถึงพื้นที่ขนาดเล็ก เช่นชุมชน หมู่บ้าน อำเภอ หรือจังหวัด ซึ่งมีกลุ่มคนที่มีวัฒนธรรมร่วมกัน เช่น เชื้อชาติเดียวกัน ประกอบอาชีพเหมือนกัน ใช้ภาษาถิ่นสื่อสารกันเป็นต้น
แล้วเราศึกษาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นเพื่ออะไรเหรอครับครู
เราศึกษาประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น เพื่อให้เข้าใจความเป็นมาของท้องถิ่น และเกิดความรัก ความภูมิใจในท้องถิ่นที่เราอาศัยอยู่ยังไงล่ะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มศึกษาประวัติศาสตร์นั้น เริ่มแรก นักเรียนต้องถามตัวเองก่อนค่ะ ว่านักเรียนสนใจหรืออยากรู้เรื่องอะไรในท้องถิ่นของตนเอง หนูเป็นคนจังหวัดนครพนม หนูอยากรู้ความเป็นมาของพระธาตุพนมค่ะ
ผมอยู่อำเภอพระประแดงครับ ผมอยากรู้ว่าทำไมถึงชื่อว่าพระประแดงครับ
น่าสนใจมากค่ะ เอาล่ะ ในเมื่อนักเรียนมีเรื่องที่ต้องการค้นคว้าแล้ว เราก็ต้องคิดต่อไปว่า เราจะหาคำตอบหรือข้อมูลในเรื่องที่เราอยากรู้ได้อย่างไรบ้าง หนูจะไปยืมหนังสือที่เกี่ยวกับจังหวัดนครพนม และพระธาตุพนมจากห้องสมุดค่ะ
ผมจะลองไปถามคุณตาเกี่ยวกับอำเภอที่เราอยู่ครับ เพราะคุณตาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิด
ถูกต้องค่ะ เราสามารถศึกษาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นได้ โดยอาศัยทั้งหลักฐานชั้นต้น และชั้นรองจากหลายแหล่ง เช่น พิพิธภัณฑ์ ศูนย์วัฒนธรรม ห้องสมุด หรือวัด ซึ่งมีข้อมูลต่างๆ ให้เราศึกษา ทั้งหนังสือ สิ่งของ เครื่องใช้ ภาพถ่าย หรือจะสอบถามจากคนในชุมชนก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าอย่างนั้นก่อนกลับบ้านไปค้นคว้าเรื่องที่แต่ละคนสนใจจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆ เรามาศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นกันก่อนนะคะ ว่ามีสิ่งใดบ้าง หากเราจะศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นหรือชุมชนของเรา ให้ได้ข้อมูลที่ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดจำเป็นจะต้องศึกษาจากหลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรอง อย่างที่น้องๆได้เรียนในคาบที่แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูตัวอย่างหลักฐานที่ใช้ในการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นกันเลยนะคะ เริ่มจาก โบราณสถานคือสิ่งก่อสร้างที่คนสมัยก่อนสร้างขึ้น เคลื่อนที่ไม่ได้ และมีอายุมากกว่า 100 ปี เช่น ปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ปราสาทหินพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ วัดพระศรีสรรเพชญ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระราชวังจันทร์เกษม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี เป็นต้น โบราณวัตถุ คือสิ่งของโบราณที่สร้างขึ้น หรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่เคลื่อนที่ได้ และมีอายุมากกว่า 100 ปี เช่น เครื่องปั้นดินเผา ขวานหิน ลูกปัด เครื่องมือเหล็กเป็นต้น ศิลปกรรมได้แก่ สิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้นเป็นศิลปะ เช่น งานจิตรกรรมฝาผนังวัด การเขียนภาพ ภาพเขียนยุคก่อนประวัติศาสตร์ตามผนังถ้ำ งานแกะสลักไม้ และงานปั้น ศิลปกรรมเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สร้างสรรค์ตามความเชื่อของศาสนา ซึ่งจัดเป็นหลักฐานชั้นต้น เอกสารทางราชการเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับราชการโดยตรง ทั้งทางการบริการราชการและด้านการปกครอง ซึ่งได้แก่ รายงานตรวจราชการ ประกาศ แจ้งความเป็นต้น เรื่องเล่าหรือตำนานเป็นการเล่าต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาเป็นเวลาอันยาวนาน โดยได้เก็บความรู้และประสบการณ์มารวบรวมลงเป็นบันทึก เขียนออกมาเป็นหนังสือ เช่น หนังสือท้าวหุ่ง ท้าวเจือง หนังสือหรือเว็บไซต์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นหลายแห่งได้ถูกบันทึกรวบรวมไว้เป็นหนังสือ หรือเป็นข้อมูลให้สืบค้นผ่านเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ต ผู้รู้ในท้องถิ่นได้แก่ พระสงฆ์ ผู้นำชุมชน ผู้เฒ่าในท้องถิ่น ซึ่งสามารถเล่าเรื่องราว ข้อมูลเกี่ยวกับท้องถิ่นได้ เนื่องจากอยู่ในท้องถิ่นมานาน ช่วงนี้ชี้แนะ การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น โดยการไปสอบถามจากผู้อื่น น้องๆควรแจ้งผู้ปกครองให้ทราบก่อนทุกครั้ง ว่าจะไปพบบุคคลใด หรือควรให้ผู้ปกครองไปด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ ในชั่วโมงเรียนประวัติศาสตร์ อาทิตย์ต่อมา เอาละค่ะนักเรียน ไหนมาดูกันสิคะว่านักเรียนไปสืบค้นประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นมาจากหลักฐานใดกันบ้าง เริ่มจากโจ๊กก่อนดีไหมคะ ตอนนี้โจ๊กทราบหรือยังคะว่าทำไมอำเภอที่โจ๊กอาศัยอยู่ จึงมีชื่อเรียกว่าพระประแดง
ทราบแล้วครับ ผมได้ข้อมูลจากการสอบถามคุณตา ซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่มาร่วม 70 ปีแล้วครับ คุณตารู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับอำเภอพระประแดงเลยล่ะครับ คุณตาบอกว่า คุณตาครับ ผมอยากรู้ว่าทำไมอำเภอของเราจึงชื่อว่าอำเภอพระประแดงครับ อำเภอของเราเป็นเมืองโบราณสมัยขอม เดิมเป็นเมืองหน้าด่าน เมื่อมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น จะต้องแจ้งข่าวสารไปให้เมืองหลวงทราบโดยเร็ว ซึ่งสมัยนั้นคือเมืองละโว ซึ่งคำว่าประแดงหรือป่าแดงนั้น แปลว่า คนเดินหมาย หรือคนนำข่าวสารนั่นเอง ดังนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นเมืองที่ต้องนำข่าวสาร จึงได้ชื่อว่าพระประแดงยังไงล่ะ
น่าสนใจมากค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าโจ๊กได้ศึกษาประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น จากผู้รู้ในท้องถิ่น นั่นก็คือคำบอกเล่าของคุณตาที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นนี้มานานนั่นเองค่ะ ไหนครูขออีกสักตัวอย่างสิคะ หนูค่ะคุณครู หนูทราบแล้วล่ะค่ะ ว่าพระธาตุพนมสำคัญอย่างไร หนังสือเรื่องประวัติพระธาตุพนม บันทึกเอาไว้ว่า พระธาตุพนมเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมสูงที่เก่าแก่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ภายในองค์พระธาตุบรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนอกของพระพุทธเจ้า และวันเสาร์ที่ผ่านมา คุณพ่อพาหนูไปสักการะพระธาตุพนมด้วยค่ะ จริงอย่างที่หนังสือบันทึกเอาไว้เลยนะคะ พระธาตุพนมเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมที่สูง และสวยงามอย่างมากเลยค่ะ ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมพระธาตุพนมจึงเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญ ประจำจังหวัดของหนู นักเรียนคะ จะเห็นว่าจอยได้ศึกษาประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น ทั้งจากหลักฐานชั้นต้น คือการไปสำรวจที่โบราณสถานจริง คือที่พระธาตุพนม จังหวัดนครพนม และยังได้ศึกษาจากหลักฐานชั้นรอง คือหนังสือเรื่องประวัติพระธาตุพนม จากห้องสมุดอีกด้วย ดีมากเลยค่ะจอย ครูคะ หากหลักฐานที่เราได้มาเป็นหลักฐานชั้นรอง เราจะนำมาใช้ได้ยังไงคะ การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น โดยใช้หลักฐานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานชั้นต้นหรือชั้นรองนั้น หากเราใช้หลักฐานชั้นรองในการศึกษาเรื่องราว เพื่อให้ข้อมูลที่ได้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เราควรตรวจสอบข้อมูลที่ได้จากหลักฐานชั้นต้นด้วยจ้ะ การศึกษาเรื่องราวความเป็นมาของท้องถิ่น จะช่วยให้น้องๆ เข้าใจความเป็นมาของท้องถิ่นน้องๆ ได้ดียิ่งขึ้น และเกิดความรักและความผูกพันกับท้องถิ่น ลองกลับไปสืบค้นประวัติของท้องถิ่นของน้องๆ ดูนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ